โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย V Skin Care Expert Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกยาฟลอรา มีจำหน่ายร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองเซบียา เมืองที่คนทั่วโลกต่างคุ้นชื่อกันดี เมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศสเปนครับ จะมีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้า ตามพิธีกรของเราไปเที่ยวพร้อมๆกันเลยครับ
และนี่ครับสะพานด้านหลังของผมครับคือสะพานอิซาเบลที่สองครับที่เชื่อมระหว่างเมืองเก่าไปทางด้านนู้นครับ ที่นี่ครับที่เมืองเซบียาครับเขาบอกว่ามีอยู่สองอย่างครับที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกครับอย่างแรกก็คือ bullfighting ครับหรือว่าการสู้วัวกระทิงครับอย่างที่สองคือการเต้นฟลาเมงโกครับสองอย่างนี้ครับผมจะได้สัมผัสแน่นอนที่เมืองเซบียาแห่งนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปลุยเซบียาพร้อมผมเลยครับ และแน่นอนครับว่าสถานที่แรกครับที่เราพามาที่เมืองเซบียาครับก็ต้องเป็น สถานที่ที่ยอดฮิตของเมืองเซบียานั่นก็คือกิจกรรมสู้วัวกระทิงครับที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ต่อสู้วัวกระทิงหรือว่า Museum of Bullfighting นั่นเองครับที่ Plaza del Toro ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ ตามผมมาเลยครับ เป็นห้องแรกครับที่แสดงเกี่ยวกับ รูปภาพต่างๆนะครับของนักสู้วัวกระทิงในสมัยก่อนครับ แล้วก็มีรูปพันธุ์วัวต่างๆก็ หลากหลายพันธุ์ของวัวกระทิงครับ ก็เป็นการบันทึกเรื่องราวด้วยภาพวาดครับ นี่ครับนี่ครับ ชุดของนักสู้วัวกระทิงครับเขาบอกว่าบางทีเนี่ยชุดพวกนี้นะครับ ราคาเป็นแสนนะครับต่อชุดนะครับ มาให้ดูนี้เลยครับนี่คือชุดของนักสู้วัวกระทิงครับ บอกเลยนะครับว่า ในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ทองคำแท้ๆนะครับในการมา ทำชุดของนักสู้วัวกระทิงส่วนผู้ช่วยเนี่ยจะเป็นเงินแท้เช่นเดียวกันครับทำให้บางชุดเนี่ยราคาเป็นแสนเลยนะครับถือว่าเป็น ชุดที่มีมูลค่าแล้วก็มีความสวยงามมากครับ และนี่ครับก็คือช่องที่ไว้สำหรับเข้าสนามครับ เวลาที่เขาแข่งหรือว่า ใช้ว่าทำกิจกรรมแล้วกัน bullfighting ครับ และบริเวณโถงตรงนี้ครับเมื่อกี้ด้านหน้าจะมีเหมือนห้องพระครับของศาสนาคริสต์เนี่ยเพื่อให้มาทาดอร์มาทาดอร์ก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ล่อวัวกระทิงเนี่ยเหมือนกับสวดมนต์ก่อนครับและนี่ก็คือประตูของเขาครับที่จะเข้าไปสู่สนามแห่งการแข่งขันล่อวัวกระทิงนั่นเองครับ เข้าสู่สนามครับ สนามแห่งการแข่งขันล่อวัวกระทิงของมาทาดอร์ครับต้องบอกเลยนะครับว่ากิจกรรม bullfighting หรือว่าล่อวัวกระทิงเนี่ย เป็นกิจกรรมของคนชนชั้นสูงเท่านั้นครับในสมัยก่อนครับ และสนามแห่งนี้ครับเป็นสนามที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของเซบียาเลยนะครับ จุคนได้ หนึ่งหมื่นสองพัน คนครับ และนอกเหนือจากสนามแห่งนี้ครับในเซบียาปัจจุบันนี้เนี่ยยังมีอีกถึง เจ็ดสิบ สนามด้วยกันครับที่มีการเปิดโชว์ครับเป็นกิจกรรมที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็นกิจกรรมที่จำลองเหตุการณ์ขึ้นมาเป็นโชว์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นเนี่ยว่าในสมัยก่อนเขาล่อวัวกระทิงกันยังไงครับ โหผมรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันยิ่งใหญ่มากๆครับถ้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ย คล้ายๆกับเหมือน gladiator ของโรมันอะแต่นี้เป็นแบบ ล่อวัวกระทิงของสเปนเขาครับ เจ๋ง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  ผมอยากจะบอกนิดนึงครับว่าในสมัยก่อนใช่แล้วครับว่าเป็นกีฬาหรือว่าเป็นประเพณีหรือว่าเป็นกิจกรรมของคนชนชั้นสูงครับและมีอยู่ยุคนึงครับกษัตริย์เขาก็ยกเลิกครับไม่ให้มีการต่อสู้อันนี้ขึ้นมาครับแล้วคนธรรมดาครับชนชั้นธรรมดาก็นำไปสืบประเพณีต่อไปจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งปัจจุบันนี้ครับผมว่ากิจกรรมนี้ในความรู้สึกผมนะมันเป็น ความที่แบบ ไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นักกับกับวัวกระทิงเพราะว่าคนเนี่ยมาทาดอร์เนี่ยใช้ดาบในการต่อสู้ครับแต่ว่าวัวกระทิงเนี่ยเขาไม่รู้อีเหน่เลยเนี่ยต้องมาสู้กับเราที่ที่เสียเปรียบซะด้วยซ้ำผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ในปัจจุบันครับ การล่อวัวกระทิงหรือว่าอะไรแบบนี้เลยกลายเป็นโชว์ซะมากกว่าซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยคือเป็นการสืบสานประเพณีของสมัยก่อนของสเปนแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายวัวเหมือนสมัยก่อนแล้วแต่ก็ยังมีบ้างครับที่เขายังสู้กันจริงๆอยู่ซึ่งผมว่าในอนาคตก็น่าจะลดลงเรื่อยๆครับก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นครับก็ประเพณีก็เป็นสิ่งที่สวยงามครับแต่ว่าการที่จะมาทำร้ายฆ่ากันเนี่ยผมว่ามันอาจจะดูโหดร้ายไปสักนิดหนึ่งครับแต่ถ้าใครมาสเปนครับผมก็แนะนำว่าลองเข้ามาที่นี่ดูครับพิพิธภัณฑ์ต่อสู้วัวกระทิงครับปลาซาเอลโตโรครับ สถานที่ที่สองครับที่ผมพาทุกคนมาครับ นั่นก็คือด้านหลังของผมนี่เลยครับ Metropole Parasol ครับ อันนี้เป็นงานสถาปัตยกรรมจากไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับ ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนครับ อันนี้เนี่ยเพิ่งสร้างเมื่อปี สองพันห้า นี่เองครับ ใช้เวลาสร้าง หก ปีด้วยกัน สมัยก่อนพื้นที่บริเวณนี้ครับ เป็นเพียงแค่จัตุรัสกว้างๆครับ แล้วก็เป็นตลาดครับ แต่ว่าเขาดันเกิดขุดพบเจอกับซากวัตถุโบราณครับ เขาก็เลยเก็บขึ้นมาครับ แล้วก็ทางการเห็นว่าบริเวณนี้เนี่ยน่าจะมีอีกครับ ก็เลยสร้างครับเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาครับ ก่อนที่จะสร้าง museum เนี่ยเขาก็จัดงานประกวดขึ้นมาครับว่าอยากจะสร้าง museum เป็นรูปทรงอะไรครับ แล้วก็ผู้ชนะครับคือสถาปนิกชาวเยอรมันครับ เจอร์เกนเมเยอร์ครับ ที่เขาออกแบบบอกว่าอยากเป็นแบบรังผึ้งหรือว่ารวงผึ้งครับ เอาละครับ น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยก็สามารถขึ้นไปได้ด้วย แล้วก็มองวิวของเมืองเซบียาได้อีกด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปข้างในกันดีกว่าครับ ด้านบนครับโหสวยมาก ผมชอบมากครับ เพราะนอกจากจะเป็น museum แล้วเรายังสามารถขึ้นมาชมวิวแบบพาโนรามาของเมืองเซบียาได้อีกครับ เจอร์เกนเมเยอร์ครับเขาเป็นสถาปนิกชาวเยอรมันเหมือนกันครับ ที่เขาออกแบบที่ชนะการประกวดการออกแบบที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากภายในของมหาวิหารแห่งเซบียาครับ แต่ว่าพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยคนสเปนครับเขาล้อกันว่าไม่ค่อยเหมือนครับ ไปเหมือนเป็นแบบ เห็ดยักษ์มากกว่าครับเขาก็เลยให้ฉายาที่นี่ว่าเป็น museum เห็ดครับผมพอด้านบนเนี่ยเขาบอกเป็นเหมือนเหมือนเห็ดอ่ะ ก็แล้วแต่คนมองแล้วกันก็เป็นศิลปะครับงานศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผมต้องขอดื่มด่ำกับบรรยากาศวิวเมืองเซบียาก่อนแล้วกันครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับแดดดีมากๆครับต้องบอกก่อนว่าเมืองเซบียาแห่งนี้ครับเป็นเมืองที่มีแสงแดดเขาบอกคาดการณ์ครับประมาณ สามร้อย วันต่อปีครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับ จากที่ผมขึ้นมาบนนี้ครับได้มาเปิดมุมมองใหม่ๆของการมองแบบ มุม Bird Eye View ครับมุม top กับเมืองเซบียากันบ้างครับผมบอกได้เลยนะผมรู้สึกว่าเมืองแห่งนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานครับระหว่างเมืองเก่ากับเมืองใหม่อย่างแท้จริงครับเพราะดูสิครับมีทั้งแบบ cathedral เก่ามีโบสถ์เก่าวังเก่าแต่ก็มีการผสมผสานไปด้วยงานศิลปะใหม่ๆอย่างแห่งนี้แล้วก็สะพานแล้วก็ architecture ใหม่ๆเนี่ยคือแบบ ผสมผสานกันอย่างลงตัวเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆครับเป็นอีกเมืองหนึ่งเลยที่ผมอยากมาและพอได้มาแล้วรู้สึกประทับใจครับบวกกับแดดดีๆแบบนี้อีกโห ฟินครับผม ผมว่ามาที่นี่เป็นที่แรกๆก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบอกไปแล้วว่าที่นี่เนี่ยสามารถเห็นทั้งเมืองเซบียาได้ครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าด้านหน้าของเราครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างครับ เราก็ขึ้นมาจิ้มก่อนเลยว่าเราอยากจะไปที่ไหนครับ เพราะพรุ่งนี้ครับผมมี plan แล้วว่าผมจะไปที่แน่ๆเนี่ยคืออันนี้ครับ Cathedral ของเซบียาครับเขาบอกว่าเป็น Gothic Temple ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ แล้วก็ตั้งอยู่ที่เมืองแห่งนี้ ส่วนอีกที่หนึ่งครับที่จะไปแน่ ๆ เลยนะครับ เพราะอยากไปคือตรงนี้ครับ Plaza de España ครับก็เป็นจัตุรัสครับที่อยู่กลางเมืองเลย ถ้ามองจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นเป็น ตรงนั้นครับสองเสาตรงนั้นครับตรงกลางเลยเป็นตึก สอง ตึกตรงกลางตรงนั้นครับมองตรงไปเลย สิบสองนาฬิกาครับจะเห็นเลยว่ามี Plaza de España อยู่ครับ ส่วน Cathedral of Sevilla เนี่ยอยู่ทางประมาณหนึ่งนาฬิกาครับตรงนั้นครับ ทางตรงนี้นี่นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับกิราลดาที่อยู่ติดกับ Cathedral เลยนะครับ บริเวณนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็น mosque มาก่อนครับ แต่ในปัจจุบันครับก็เปลี่ยนมาเป็น Cathedral หรือว่าโบสถ์ของศาสนาคริสต์นั่นเองครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปใกล้ ๆ กันครับ เนี่ยครับเรามาดูใกล้ ๆ ครับของ สถาปัตยกรรมไม้ชิ้นนี้ครับ ผมไม่รู้สึกว่าเป็นทั้งรังผึ้งแล้วก็เอ่อเห็ดนะ ผมรู้สึกมันเป็นเหมือนแบบ คลื่นอ่ะเป็นเหมือนหลังคาที่เป็นคลื่น สวยไปอีกแบบครับ บอกแล้วว่าศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกครับ เอาเป็นว่าอยากจะให้คุณผู้ชมครับมาสัมผัสด้วยตัวคุณผู้ชมเองครับ จะเจ๋งกว่านั่งดูอยู่อย่างแน่นอนครับ ตรงนี้ครับก็เป็นเหมือนถนนคนเดินครับที่ มีทั้งนักท่องเที่ยวครับแล้วก็ชาวเซบียาครับนั่งคุยพักผ่อนสังสรรค์ยิ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยแล้วเนี่ยไม่ทำงานครับเขาก็ออกมาพบปะเพื่อนเหมือนออกมาเที่ยวกัน นี่ครับสองข้างทางครับก็จะเป็นทั้ง ร้านอาหารแล้วก็มีแบกระดินครับมีร้านขายของที่ระลึกมีโชว์ครับที่เขามา เอ่อเปิดหมวกกันครับก็ เจ๋งดีเหมือนกันครับนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวข้างหน้าครับเราจะเดินไปที่สะพานอิซาเบลที่สองครับ คือสมัยก่อนครับเมืองเซบียาแห่งนี้ครับเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าร่ำรวยมากๆครับเนื่องจากว่าเมืองนี้เป็นเมืองท่าครับได้สิทธิพิเศษจากกษัตริย์ของสเปนครับให้สินค้าทุกอย่างครับที่มาจากโลกใหม่หรือที่จะเข้าสเปนเนี่ยต้องผ่านเมืองเซบียาก่อนครับก็กลายเป็นเมืองท่าโดยปริยายครับก่อนที่จะกระจายสินค้าครับออกไปสู่ทั้งประเทศสเปนครับทำให้บ้านเมืองต่างๆครับในที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นบ้านเมืองที่หรูหรายิ่งใหญ่ใหญ่โตครับแต่ในปัจจุบันครับพวกบ้านที่เป็นวังหรือว่าใหญ่โตแบบนั้นเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนครับกลายเป็นห้างสรรพสินค้าโรงแรมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวครับผม
สงกรานต์นี้ได้เวลาไปเที่ยวสุดโลกที่สเปนแบบ Exclusive กับ The First Ultimate เดินทางสู่เมืองหลวงมาดริด ชมความยิ่งใหญ่ของพระบรมมหาราชวังแห่งสเปน ลงใต้สู่เซบียาตระการตากับมรดกโลกที่มหาวิหารเซบียา ข้ามไปมาลากา สู่ป้อมอันคาซบา หนึ่งในจุดชมวิวที่ดีที่สุดของเมือง บินไปบาร์เซโลนาเที่ยวชมซากราดาฟามิเลีย มหาวิหารใจกลางเมืองที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ออกเดินทางพร้อมกัน วันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้า วัน หก คืน กับราคาพิเศษเฉพาะแฟนรายการ จำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น โทร ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม หก
เดี๋ยวเราจะมาเรียนการเต้นฟลาเมงโกกันครับ แล้วก็ดูโชว์ด้วยครับว่าจะเป็นยังไงครับ
The first clap. You play claps with me. One, two, three, four,
The First Ultimate.
one.
The First Ultimate.